เดี๋ยวอย่าเฝ้าไปติ ข่อยบอกว่าได้แล้วเด้
เฮ้ย นี่เจ้าตามข่อยผ่านประตูนั่นมาได้จังได
แล้วมองนี่มันมองใดอะ นี่มันมองได้กันแท้เฮาอยู่ไสนี่ฮะ
แคนาดา
แคนาดาบ่ มึง แม่เปิ้นบ่ ที่ไม่ออกแล้วล่ะเด้อบ่นี่เฮาอยู่เมืองนอกแม่นบ่ โอ้ย คักขนาด นี่เจ้ามีความสามารถจังสีน้ำตี
เจ้าก็คือกัน เจ้าเป็นไผกันแน่นี่
ขั้นมองนี่ไปแคนาดาอีหลีแต่เจ้าให้จังสี่ได้ข่อยก็ตัดสินใจแล้วล่ะ
อีหยัง
ข่อยตัดสินใจแล้ว
อีหยัง
ข่อยสิแต่งงานกับเจ้า บ่ว่าเจ้าสิคิดจังใดแต่ข่อยคิดว่าเจ้าน่ะเป็น Goblin ของข่อย ข่อยฮักเจ้าเด้อ <laughs> เออ เฮ็ดปานว่าฮวกก็เคยมีคนบอกฮักเนาะ
เศร้าโลดเด้อ
โอ้ แถมบ่ปฏิเสธน้ำพร้อม เอ้าคันสั้นไปทั้งพุ่นเนาะคือสว่าเฮามาฮันนีมูนกันก็ได้
นี่เดี๋ยว เฮ้ย นี่
너의 목소리만 넘나 크게 들려. 딴 건 아무것도 안 들리고 너의 눈동자만 넘나 크게 보여. 아니 내가 정말 미친 걸까? 하루 종일 너만 생각하다 보니 머리가 이상해진 것 같아. 혹시 내가 너를 좋아하게 돼버린 걸까? 아니 내가 그 냥 미 친 걸 까?
ข่อยเบิ่งกลมกลืนบ่ล่ะบ่คือพวกต่างดาวแม่นบ่บ่คือจังซุ่มหัวกะมา
너 는 자꾸 이래.